การบัญชีเป็นส่วนงานที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารองค์กร เนื่องจากข้อมูลทางด้านบัญชี แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงาน ความอยู่รอดของธุรกิจ และยังเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นต่อการวิเคราะห์ข้อมูล และช่วยตัดสินใจในด้านต่างๆ ทำให้บัญชีเปรียบเสมือนหัวใจหลักขององค์กรธุรกิจ ด้วยเหตุนี้ วิชาชีพบัญชีจึงเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญมาก และเป็นที่ต้องการของตลาดมาโดยตลอด ที่นี่คณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในฐานะที่เป็นองค์กรการศึกษา เรามุ่งสร้างบัณฑิตทางด้านบัญชี ที่มีความรู้ความสามารถ รวมทั้งพัฒนาองค์ความรู้ในศาสตร์ของการบัญชี และศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อถ่ายทอดให้กับนักศึกษาและผู้ที่สนใจ สภาพแวดล้อมในมหาวิทยาลัย และอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยทำให้นักศึกษาเข้าถึงบทเรียนได้ทุกช่วงเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการเรียนในรูปแบบ Hybrid Learning System นอกจากนี้เรายังมี Co-working Space ที่เปิดให้นักศึกษาใช้หาความรู้ในรูปแบบของ e-book พร้อมด้วยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญด้านการบัญชีโดยเฉพาะ ด้วยเหตุนี้ทำให้คณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีหลักสูตรที่ครบครัน และปรับตัวตามโลกธุรกิจในปัจจุบันได้อย่างทันการ ปัจจุบัน คณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดสอนในระดับ ปริญญาตรี หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ภาคภาษาไทย หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ระบบการศึกษาทางไกลอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-learning รวมถึงหลักสูตรบัญชีบัณฑิต โปรแกรมปริญญาตรีนอกเวลาทำการ และโปรแกรมปริญญาตรีใบที่ 2 ปริญญาโท หลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการตรวจสอบภายใน ปริญญาเอก หลักสูตรบัญชีดุษฎีบัณฑิต คณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกงาน และร่วมงานกับองค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้การทำงานอย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถ พัฒนาศักยภาพทักษะการทำงานเป็นทีม และทักษะในการดำเนินชีวิต ให้กลายเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าสู่สังคม คณะบัญชี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เราเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาวิชาชีพบัญชีของไทย ให้มีคุณภาพในระดับสากล กว่าครึ่งทศวรรษ เราผลิตบัณฑิตมาแล้วกว่า 30,000 คน และเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในวงการธุรกิจชั้นนำทั่วประเทศ สร้างนักบัญชีที่มีคุณภาพ ยึดมั่นจรรยา พัฒนาวิชาชีพ คณะบัญชี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย